ท่านผู้ชมครับ แล้วก็ห่างหายจาก challenge ห้ามกลัวไปนานมากประมาณ1สัปดาห์คือ1สัปดาห์มันนานตรงไหนวะงงกับตัวเองเนี่ยและเนื่องจากโอกาสนี้ครับเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าตัวเองคึกมากครับรู้สึกว่าอยากกลัวอยากกรี๊ดอยากกระโดดแบบอ้าวแบบนั่นแหละท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาทำ challenge ห้ามกลัว2นะเว้ยท่านผู้ชมครับ จัดมาคลิปแรก หุย หุยทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ย โอ้บูเฮ้ยน่ากลัวมากเฮ้ย ตะกี้คลิปมันสร้างโดย AI ป่ะท่านผู้ชมครับผมว่าน่าใช่นะสร้างโดย AI โอ้โห แต่สร้างโดย AI คือแบบน่ากลัวมากแต่ผมไม่ได้กลัวนะแค่แบบใจแข็งใจแข็ง เฮ้ยตัวบ้าเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย คือคนจริงๆป่ะคือคนแต่งหน้าป่ะหรือว่า CG วะ อะไรอะมาแค่นี้มาแค่นี้ไงมาคลิปต่อมาคลิปนี้โคตรตำนาน กูรู้เลยไอ้ตัวเหี้ยผมอะ โอ้ เฮ้ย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 อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้น่ากลัว เฮ้ยภาพน่ากลัวจริงว่ะแต่ก็ยัง easy อะไรอะคลิปตัวตลกไหนดูซิ ทำไมยืนอยู่งั้นน่ะ เอาหายไปไหนเอ้า warp แล้วกลับมาที่เดิมแล้วยังไงอะ แล้วคือ มันต้องการสื่ออะไรวะ อะไรอะเฮ้ยเฮียเร็วตายเฮ้ยเฮียเร็วตาย เฮีย หัวใจจะวายโอ้โหท่านผู้ชมครับคือผมไม่คิดว่ามันจะมา jump scare อย่างนั้นนะคือโอ้โหผมใส่คลิปที่ผ่านมามาทำผมไม่กลัวนะแต่คลิปเมื่อกี้ทำกูหลอนเลยชิบหายมาเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย หน้าเด็ก หน้าตุ๊กตา ยังไงอะตุ๊กตามันจะหันมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งหันหน้ามา โอ้โห เฮ้ยอันนี้น่ากลัวอยู่นะ โหท่านผู้ชมครับว้ายกรี๊ดโอ้โหเฮ้ยคลิปนี้น่ากลัวจริงว่ะ เฮ้ยอะไรอะ คลิปต่อมา ไอ้คลิปน่ากลัว เฮ้ยน่ากลัวจริง เฮ้ยขนลุกจริงนะเนี่ยเชี่ยขนลุกมากแต่ไม่กลัวฮะเราไม่กลัวเราไม่มาคลิปต่อมา อะไรอะ เด็กที่ไหนเด็กหันหน้าเอาต่อยเด็กเอาคลิปต่อยเฉย มันต่อยเฉย หน้าหันเลยอะคลิปต่อดูอันนี้ดูนี้ดิ อะไรอะไอ้เหี้ยโอ้สงสารว่ะโอ้แม่งตัวโยกเงี้ยโดนโอเคคลิปต่อมาดูซิเกิดอะไรขึ้น ใครปามาเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เหมือนจิ้งจก เฮ้ยเฮียคือตะกี้เราไม่ได้กลัวครับท่านผู้ชมครับแต่อยู่ดีแม่งโผล่มาตรงหน้าต่างคือวัดโอ้โหเฮ้ยอันนี้อะไรเฮ้ยอันนี้หลอนวะเฮ้ยอันนี้หลอนวะ ทำไมหน้าผู้หญิงคนนั้นดูหลอนๆนะ อะไรอะ เฮ้ยงงไหมทำไมหน้าคนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นน่ะเฮ้ยคลิปผีเก้าอี้อีกแล้วเหรอ อ่ะมึงจะเป็นแมวใช่ไหมหรือยังไงไว้เฮียเอาไปเป็นแมวนะโอเคคลิปต่อมาโอ้ผีแม่งจ้วงคอ อะไรอะ อะไรอะ กุญแจ เอาน่ารักเฉย อะไรวะเดี๋ยวงงนะเนี่ยน่ารักก็พอแล้วน้องน่ารัก <laughs> อันนี้เขาหมายถึงร่างสองใช่ไหมหรือว่าร่างหนึ่งวะถ้าร่างหนึ่งน่ารักนี่คือ แปลว่าสเปคนี่สุดยอดมากมาคลิปต่อมา อะไรอะ เอ้า เดี๋ยวนะบาสมันเด้งได้ไงอะ เอ้าบาสเด้งได้ไงอะ แม่ครับบาสมันเด้ง เดี๋ยวมันเด้งได้ไงวะขอดูใหม่ดิ เออว่ะ เฮ้ยมันเด้งได้ไงวะอ๋อมันกระทบปะแรง แรง เงี้ยแบบว่า ทุยช่างแม่งอธิบายไม่ถูกมาต่อมาคลิปจังไดอ้าวปิดเปิดไฟมุกนี้แล้วเหรอ อะไรอะใครเนี่ยวะ เฮ้ย แม่งโผล่มาตรงนี้กูว่าแล้ว กูว่าแล้วชิบหาย แม่งโผล่มาอย่างนี้ตลอดเลย โอเคท่านผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับผมถือว่าผมตกใจแล้วก็กลัวน้อยกว่านะ part ที่แล้วนะ part หนึ่งผมรู้สึกว่าน่ากลัวกว่านะแต่ว่า part สองก็แบบว่าบีแบบว่าน่ากลัวเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับแต่คือแบบมันไม่น่ากลัวขนาดนั้นแต่มันเน้นสะดุ้งมากกว่าท่านผู้ชมครับอยู่ดีก็โอ้โหใจกูแม่งร่วงอยู่กับตุ่มเลยโอ้โหที่จะโผล่ก็โผล่ผีอะไรของเขาวะโอเคท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมชอบ ห้ามกลัวนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเมนบอกได้นะครับผมจะได้ทำเรื่อยๆนะโอเคท่านผู้ชมครับก็บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะ see you ไว้เจอกันครับ